ตายแล้วไปไหนตอน สามีกลับชาติมาเกิด เมื่ออาตมาเดินทางไปประเทศสหภาพพม่าในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะพำนักอยู่ที่ย่างกุ้งมีโยมอุปถากผู้หนึ่งชื่อนายชินมานิมนต์ฉันภัตตาหารที่บ้านเพื่อนเขา บ้านที่กล่าวถึงอยู่ทางทิศใต้ของกรุงย่างกุ้ง เจ้าของบ้านเป็นโยมที่อาตมารู้จักดีเพราะเคยไปรับนิมนต์มาฉันภัตตาหารหลายครั้งครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเล็กๆมีมารดาบุตรสาวและบุตรชาย ส่วนหัวหน้าครอบครัวถึงแก่กรรมราวแปดปีมาแล้วเจ้าของบ้านดีใจมากที่ได้พบอาตมามาถึงก่อนเวลานางทักทายอาตมาทันทีว่า ขอบพระคุณที่มาแต่เช้าเจ้าข้าโยมอยากจะถามปัญหาบางอย่าง โยมจะถามปัญหาอะไรหรืออาตมาถาม โยมเป็นชาวพุทธที่เชื่อมั่นคำสอนของพระพุทธองค์แต่ไม่เคยศึกษาพระธรรมเหมือนพระภิกษุสามเณร จึงยังสงสัยลังเลใจในเรื่องกรรมเจ้าค่ะกรุณาอธิบายโดยละเอียดด้วย อาตมาจึงอธิบายความหมายและผลของกรรมตามที่เคยศึกษาค้นคว้ามาว่า กรรมแปลว่าการกระทำหรือความประพฤติทางกายวาจาใจแต่การกระทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วจะผ่านพ้นดับสูญไปทันที ไม่มีอำนาจจะก่อให้เกิดผลใดๆพระพุทธองค์จึงตรัสว่ากรรมคือเจตนาหรือความตั้งใจในการกระทำกิจนั้นๆไม่ใช่ความประพฤติดังกล่าว ดังมีพระพุทธดำรัสว่า เราตถาคตกล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมบุคคลตั้งใจแล้วจึงกระทำกรรมต่างๆทางกายวาจาใจ เจตนาเป็นนามธรรมที่พิเศษกว่าสภาพธรรมอื่นๆเพราะก่อให้เกิดผลในอนาคตได้เหมือนเมล็ดพืชที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ แล้วผลิดอกออกผลตามพันธุ์แม้ในปัจจุบันจะไม่พบต้นไม้ดอกไม้หรือผลไม้ในเมล็ดพืชนั้นก็ตาม คนที่ชอบดูทีวีในตอนกลางคืนเมื่อถึงเวลาก็จะอยากดูทีวีคนที่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ในเวลาเช้า จะอยากอ่านหนังสือพิมพ์ในเวลานั้นเราเกิดความรู้สึกที่อยากจะทำซ้ำเช่นนี้เพราะความเคยชินคือเจตนาที่เกิดขึ้นเสมอ ความเคยชินนั้นเป็นผลของเจตนาที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน นักจิตวิทยาเป็นจำนวนมากในระหว่างสามสิบปีที่ผ่านมานี้พยายามพิสูจน์เรื่องการเกิดใหม่ พวกเขาค้นพบเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่เกี่ยวกับการเกิดใหม่ของคนที่ระลึกชาติได้หลายคน เช่นมีเด็กหญิงชาวอังกฤษอายุห้าขวบกล่าวว่าเธอจดจำเรื่องราวต่างๆในภพก่อนได้จึงมีนักจิตวิทยามาสอบถามเธออย่างละเอียดเธอเล่าว่าเคยพำนักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศสเปนทั้งยังจำชื่อหมู่บ้านถนนเพื่อนบ้านตลอดจนถึงชีวิตประจำวันได้อย่างละเอียด เมื่อพูดถึงตอนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตเธอก็ร้องไห้เล่าเรื่องด้วยน้ำตานองหน้า นักจิตวิทยาได้ติดตามพิสูจน์ตามที่เธอบอกพบว่าทุกอย่างที่เธอพูดเป็นความจริงทั้งหมดคือเมื่อราวห้าปีก่อน มีสุภาพสตรีอายุยี่สิบสามปีซึ่งอยู่ในบ้านที่เธอเล่าถูกรถชนตาย เด็กหญิงห้าขวบคนนี้ไม่เคยไปประเทศสเปนจะทราบเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไร นักจิตวิทยาผู้โด่งดังคือศาสตราจารย์เอียนสเตเวนสันแห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีในการค้นคว้าหาหลักฐานในเรื่องการเกิดใหม่และบันทึกเรื่องเช่นนี้ถึง ยี่สิบ เรื่อง ที่ได้พิสูจน์แล้วด้วยตนเอง บางศาสนาเชื่อว่าเมื่อเสียชีวิตแล้วคนที่ทำดีเคารพเชื่อถือพระเจ้าจะขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าตลอดกาล ส่วนคนที่ทำบาปไม่เคารพเชื่อถือพระเจ้าจะตกนรกหมกไหม้ตลอดกาล ส่วนนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าเราเกิดจากเชื้อตัวผู้และไข่ของเพศหญิง เมื่อตายแล้วก็ดับสูญไปไม่เกิดอีก ชาวพุทธไม่ยอมรับความเชื่อเหล่านั้นเพราะถ้าพระเจ้าเป็นผู้เนรมิตสัตว์โลกทำไมจึงเนรมิตคนพิการต่างๆทำไมจึงทำให้เกิดการแท้งเด็กหรือคลอดเด็กที่เสียชีวิตแล้ว ศาสนาที่เชื่อถือพระเจ้าไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์เช่นนี้ได้ ยังมีอีกปัญหาหนึ่งคือถ้าคนที่ทำบาปไม่เคารพเชื่อถือพระเจ้าตลอดชีพ ซึ่งเป็นเวลาเพียงหกสิบหรือเจ็ดสิบปีเท่านั้นแล้วต้องได้รับโทษตกนรกตลอดกาลผลที่ได้รับนี้จัดว่าไม่ยุติธรรมเลย นอกจากนี้คนที่พยายามทำดีเคารพเชื่อถือพระเจ้าถึงหกสิบหรือเจ็ดสิบปีแล้วได้รับความสุขในสวรรค์ผลที่เขาได้รับก็จัดว่าไม่มากเลย ในปัจจุบันมีคนเป็นจำนวนมากยอมรับความเชื่อที่ว่าตายแล้วสูญทั้งยังพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ความเชื่อนี้ก็ไม่สามารถเฉลยข้อข้องใจที่ว่าเมื่อเชื้อตัวผู้ผสมกับไข่ของเพศหญิงที่สุกแล้วจะเกิดจิตอันเป็นนามธรรมที่ลี้ลับซับซ้อนได้อย่างไร และทำไมทุกคนจึงแตกต่างกันในด้านต่างๆเช่นจริตอัธยาศัยความสามารถแม้กระทั่งฝาแฝดก็ยังไม่เหมือนกัน พระพุทธศาสนาได้ชี้แจงเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าในขณะเสียชีวิตจิตดวงใหม่ที่ประกอบด้วยความเคยชินต่างๆเช่นจริตอัธยาศัยที่เคยสั่งสมในภพเก่า จะอุบัติขึ้นดำรงอยู่ในเชื้อตัวผู้แต่ละคนจึงมีความเคยชินแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับความประพฤติในอดีตรวมทั้งสิ่งแวดล้อมการศึกษาอบรมและความเพียรในภพใหม่ หลังจากเสียชีวิตแล้วถ้ามีโอกาสจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะเกิดจิตดวงใหม่อุบัติขึ้นดำรงอยู่ในเชื้อตัวผู้ซ้ำอีก การเวียนว่ายตายเกิดจะสืบเนื่องต่อๆไป จนกระทั่งขจัดเหตุผลหลักคืออวิชชาและตัณหาได้ เมื่อขจัดเหตุนั้นแล้วจิตที่ไม่อุบัติขึ้นอีกจะบรรลุสภาพที่ดับสนิทซึ่งเรียกว่าพระนิพพาน อันเป็นจุดมุ่งหมายของชาวพุทธ ถ้าสัตว์โลกต้องตกอยู่ในอำนาจของกรรมเก่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเช่นเดินชนเสาลื่นหกล้มหรือสะดุดตอไม้จัดว่าเป็นผลของกรรมเก่าหรือเปล่าเจ้าคะ อุบาสิกาถามขึ้นอีก การเดินชนเสาเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากกรรมใหม่ของเราซึ่งมีมูลเหตุคือความประมาทขาดสติสัมปชัญญะจึงไม่ควรโทษสิ่งที่ประสบทุกอย่างในปัจจุบันว่าเป็นผลของกรรมเก่า เพราะกรรมใหม่สำคัญกว่ากรรมเก่าเราจึงแก้ไขผลของกรรมได้โดยพยายามบำเพ็ญกุศลบารมีธรรมต่างๆในชาตินี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าความเพียรเป็นองค์หนึ่งในมรรคแปดเรียกว่าสัมมาวายามะความเพียรชอบเป็นความอุตสาหะเพื่อละอกุศลเก่าไม่ก่ออกุศลใหม่ทำกุศลใหม่และเพิ่มพูนกุศลเก่าโดยทรงแนะนำให้อบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาสั่งสมเพิ่มพูนบารมีธรรมต่างๆเหล่าสัตว์เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏมาช้านาน ต่างเคยทำบาปไว้ทุกคนจึงไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ผลของบาปจะส่งผล การส่งผลของกรรมเก่านี้ขึ้นอยู่กับกรรมใหม่ถ้าประมาทในชีวิตเพลิดเพลินกับความสุขเพียงชั่วครู่ ไม่ได้บำเพ็ญบารมีใดๆเลยก็จะได้รับผลของบาปที่เคยก่อไว้ในอดีตและปัจจุบัน เหมือนน้ำในถ้วยที่มีรสเค็มเมื่อใส่เกลือลงไป แต่ถ้ามันบำเพ็ญบุญกุศลผลของบาปก็จะไม่มีผลเพราะบุญใหม่จะคอยพิทักษ์รักษา เหมือนน้ำในแม่น้ำที่ไม่เคยเค็มไม่จะใส่เกลือลงไปก็ตาม อุบาสิกาผงกศีรษะแสดงความเข้าใจ แล้วเล่าเรื่องที่ตนประสบว่า พ่อเด็กได้ถึงแก่กรรมราวแปดปีมาแล้วโดยเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเวลาไปขายของที่ตลาด เขาเป็นลมหน้ามืดแล้วสิ้นลมทันทีเพราะมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจและโรคเบาหวานดิฉันก็หมั่นบำเพ็ญบุญกรวดน้ำไปให้เสมอราวสี่ปีมาแล้ววันหนึ่งขณะที่ดิฉันเดินออกจากหลังบ้านไปหน้าบ้าน ได้เดินสวนกับชายคนหนึ่งตอนแรกไม่ค่อยสนใจนัก แต่เมื่อหันหลังไปดูพบว่าเป็นพ่อเด็กนั่นเองจึงดีใจเรียกเขา เขาหันมามองและเดินตรงไปยังหลังบ้านดิฉันก็เรียกพลางวิ่งตามไปพลางแต่ไม่พบอะไรเลยตอนนั้นแหละถึงจำได้ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ดิฉันตกใจจนแทบกรีดร้องออกมาร่างผวาขึ้นสุดตัวคุณพระช่วยนี่ดิฉันฝันไปเองหรือ เมื่อลุกขึ้นดูนาฬิกาพบว่าเป็นเวลาตีสี่ครึ่งความวิเวกวังเวงทำให้ดิฉันกลัวจนนอนต่อไม่หลับถึงรุ่งเช้า เคยได้ยินมาว่าความฝันตอนใกล้รุ่งมักเป็นความจริงโบราณเรียกว่าเทพสังหรณ์ ตอนแรกสงสัยว่าทำไมเขาจึงมาปรากฏตัวเห็นตอนนี้ทั้งที่เสียชีวิตไปถึงสี่ปีแล้วแต่ก็คิดไม่ออก จึงปล่อยเลยตามเลยไป จนลูกสาวคนโตคลอดบุตรสาวอีกปีหนึ่งถัดมา จึงเข้าใจว่าทำไมพ่อเด็กจึงมาปรากฏตัวให้เห็น โยมเข้าใจอย่างนั้นหรือ อาตมาถามด้วยความสนใจอุบาสิกาตอบว่า โยมเข้าใจว่าเขาคงจะมาลาโยมไปเกิดใหม่เพราะตอนที่เสียชีวิตลูกๆก็ยังเล็กอยู่เขาคงเป็นห่วงลูกๆจึงไปเกิดที่อื่นไม่ได้แต่ตอนนี้ลูกๆก็โตกันหมดแล้วลูกสาวคนโตมีครอบครัวไปแล้วถึงสี่ปีลูกชายคนเล็กก็เรียนอยู่มหาลัยแล้วเขาก็เลยหมดห่วง ว่าแล้วก็ได้เล่าถึงเรื่องของหลานสาวต่อไป หลานสาวของดิฉันเป็นเด็กที่แปลกมากเจ้าค่ะ เวลานี้แกอายุสามขวบแล้วตอนที่แม่ตีแกจะร้องไห้พูดว่ากูเป็นพ่อมึงทำไมมาตีกู แล้วก็ร้องไห้ไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยแต่เวลาถามถึงเรื่องนี้แกจะไม่ยอมพูดอะไร ไม่ทราบว่าเพราะยังเด็กเกินไปหรือเปล่าจึงเล่าเรื่องโดยละเอียดไม่ได้ วันหนึ่งนายชินมาเยี่ยมดิฉันหลังจากที่ไม่ได้มาเป็นเวลานานพอดิฉันบอกแกว่า ไหว้ลุงชินสิจ้าลูก แกไม่ยอมไหว้ตามที่บอกกลับพูดว่า หนูเป็นเพื่อนกับนายชินเองเคยไปเที่ยวจังหวัดมันดาเลย์ด้วยกัน เมื่อนายชินได้ยินเด็กหญิงพูดก็มั่นใจว่าเด็กหญิงคนนี้ต้องเป็นเพื่อนสนิทของเขาที่เสียชีวิตเมื่อแปดปีก่อนเป็นแน่เพราะเคยไปเที่ยวจังหวัดมันดาเลย์ด้วยกันครั้งยังเป็นหนุ่มอยู่ตอนนี้นายชินอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วเขาคบหากันมาหลายสิบปีเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมาก ดิฉันเคยพูดเรื่องนี้ให้เขาฟังมาก่อนที่เขาจะมาเยี่ยมบ้าน แต่เขาไม่ค่อยเชื่อนักพอเด็กพูดว่าเคยไปเที่ยวด้วยกันจึงเชื่อสนิทใจ เพราะเด็กอายุสามขวบไม่เคยได้ยินชื่อจังหวัดมันดาเลย์เลยและไม่ยอมยกมือไหว้ตามที่สอนซึ่งผิดลักษณะเด็กทั่วไป อาตมาฟังเรื่องนี้แล้วเชื่อว่าหลานสาวคงจะเป็นโยมผู้ชายกลับชาติมาเกิดจึงกล่าวกับอุบาสิกาว่า โยมผู้ชายคงจะเคยผิดศีลข้อกาเมเลยเกิดเป็นเพศหญิง ไม่แน่ว่าเขาคงจะรู้ตัวอายที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวแต่พอถูกตีก็โกรธจึงได้พูดโพล่งออกมาเช่นนี้ จากนั้นได้พูดเรื่องการเกิดใหม่ในสถานที่เดิมต่อไปว่าการเกิดใหม่ในสถานที่ต่างๆขึ้นอยู่กับความผูกพันถ้าผูกพันอยู่กับใครก็จะไปเกิดกับผู้นั้นหรือผูกพันสถานที่ไหนก็จะไปเกิดในสถานที่นั้นความผูกพันเช่นนี้ตามหลักพระอภิธรรมเรียกว่าภวนิคันติ จัดเป็นตัณหาชนิดหนึ่งที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดภพแล้วภพเล่า อุบาสิกาดีใจที่อาตมาชี้แจงเรื่องกรรมให้ฟังกล่าวว่าจะนิมนต์มาสนทนาธรรมอีก ในเวลาที่มาเยี่ยมประเทศพม่าในครั้งต่อไป